ปวดหัว ปวดท้องน้อย ปัสสาวะและแสบร้อนในช่องคลอด สวัสดีค่ะ ชื่อพู่นะคะ พู่ก็อายุ สามสิบสาม แล้วนะคะ ผู้หญิงของเราท่านไหนที่นะคะ รับประทานนะคะ หรือว่าใช้ยาคุมกำเนิดติดต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ จะมีอาการหนึ่งเลยค่ะ เวลาประจำเดือนมานะคะ มาไม่เยอะแล้วก็รู้สึกว่ามันปวดหัว รู้สึก อ่า ปวดตรงท้องน้อยอะค่ะ เวลาเราปัสสาวะนะคะ รู้สึกว่ามันมีอาการแสบร้อนในช่องคลอดของเรานะคะ มี อ่า ตกขาว ตกขาวมีกลิ่นนะคะเนาะ เวลาจะทำอะไรแล้วก็มันรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ และที่สำคัญเนี่ยนะ ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์นะคะเนาะ ทำให้แบบเราอะรู้สึกกังวลมากเลยในเรื่องของตรงนี้มากๆเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยนะคะ ครอบครัวเนี่ยอาจจะเกิดแตกแยกกันก็เพราะว่าเหตุการณ์ที่แบบ อ่า ผู้หญิงเราเนี่ยค่ะเนาะ บางทีเราไม่อยากมีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็ทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาก็รู้สึกแบบ เอ่อ เบื่อหน่าย เอ่อ สนองความต้องการให้เขาไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าพู่เองนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ได้มารู้จักกับพี่ท่านหนึ่ง แนะนำนะคะ ให้ทาน Click Plus นะคะ คู่กับ เอ่อ ยาคุมนะคะ ยาคุมกำเนิดเนาะที่เราทานอยู่อะค่ะ ก็รู้สึกว่าเวลารอบเดือนมานะคะ มันก็รู้สึกว่ามันมาปกติ มันจะขับนะคะ ขับเลือดของเราเนี่ยค่ะ ออกมาแบบมันรู้สึกแบบว่ามันไม่ปวดท้องน้อย ไม่เจ็บ ไม่หน่วงละ แล้วก็ไม่ปวดหัวนะคะ แต่ก่อนนี่คือแบบเวลาเราทำงานเนี่ย ถ้ารอบเดือนมานี่ต้องหยุดงานเลย อ่า ผู้ทานไปประมาณเจ็ดวันนะคะ แล้วรอบเดือนก็มาพอดี แล้วพอเราสังเกตไปว่า เอ๊ะ ทำไมรอบเดือนมามัน มันไม่ ไม่บอกอาการว่า เอ๊ะ ปวดหัว ปวดท้องอะไร ไม่มีอาการเหล่านี้เลยค่ะ ก็ทำให้แบบเลือดลมของเราก็ออกมาแบบสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ อ่า ออกมาถือว่าเยอะมากๆนะคะ ที่สำคัญทำให้หน้าท้องของเราค่ะลดลงด้วย เพราะว่าเลือดลมของเราไหลเวียนดีนะคะ ผู้ก็ประทับใจมากๆนะคะ ทีมงานของเราก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่ใช้ยาคุมกำเนิดนะคะ นานๆติดต่อกันเหมือน Click Plus ของเราเนี่ยค่ะ มีส่วนผสมของสมุนไพรนะคะ สิบสอง ชนิดเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ Click Plus ของเรานะคะ ทำให้อกฟูดูฟิตนะคะ ทำให้เรามั่นใจ แต่ก่อนเนี่ยผู้เองนะคะ เป็นคนหนึ่งที่นะคะ หน้าอกไม่ค่อยมีค่ะ แต่พอวันนี้ค่ะ มากิน Click Plus แล้วทำให้หน้าอกนะคะ อ่า อกฟูนะคะ หน้าอกฟูแล้วก็ผิวพรรณนะคะ เต่งตึงกระชับดูอ่อนเยาว์กว่าวัยด้วยนะคะ ทำให้ประทับใจมากๆเลยนะคะ